โอเคสำหรับอัปเดตสัปดาห์นี้ไม่ได้มีแค่ Gtaonline แต่มีเกม GTA 6 หรือว่า GTA ภาค 6 หรือว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเรียกภาคต่อไปว่าอะไร แต่ที่แน่ๆมีข่าวใหญ่ในสัปดาห์นี้ที่มาอัปเดตกัน ก่อนอื่นขออัปเดตแบบใน Gtaonline แบบรวดเร็วนะ ไม่กี่นาทีก็พอแล้ว เพราะว่าสัปดาห์นี้อัปเดตมันไม่ได้ใหญ่อะไรมาก ก็มาเริ่มที่ของลดราคามันจะมีไอ auto shop หรือว่าอู่แต่งรถ ผมเรียกว่าอู่แต่งรถนะ มันลดราคาตั้ง 30% ถ้าเกิดว่าใครเล็งเอาไว้รีบซื้อเลย แล้วก็ของแต่งลดราคาด้วย ส่วนพวกรถพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคุ้มเท่าไหร่ มันจะเป็นธีม auto shop จะเป็นธีม tuner อัปเดตนั่นนะ ผมทำคลิปรีวิวไว้แล้ว ก็จะไม่ได้มาพูดอะไรเยอะมาก ก็ฝากไปดูคลิปด้วยแล้วกัน มีอธิบายหลาย ๆ อย่างเอาไว้ วิธีการซื้ออู่ วิธีการอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไปดูด้วยนะ แล้วก็โชว์รูมของพี่เหม่งซีเมียน ในสัปดาห์นี้มี Jester Double R ซึ่งแม่งเป็นรถใน DLC The Tuner แต่แม่งไม่ได้ลดราคาในสัปดาห์นี้ เพราะงั้นจะให้ลองขับทำไมวะ หรือสัปดาห์หน้ามันจะลดราคาเหรอ ก็ดูไม่ค่อยเข้าเหตุผล ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้จะเป็นอู่ Luxury ก็จะมี RT 3000 อันเนี้ยที่มีลดราคาในสัปดาห์นี้ แต่ก็งั้นๆผมไม่ค่อยแนะนำให้มันไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ เพราะว่ารูปทรงมันสวยก็จริง แต่ว่าการ perform ของมันเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องดีๆในสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นพวกโบนัสอะไรอย่างงี้ ก็จะมีคูณ 2 Reputation หรือว่า Level ใน LS Car Meet ก็ถ้าใครไม่เข้าใจผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปเกี่ยวกับอู่แต่งรถอะไรอย่างงี้ ตามที่ผมบอกไว้นะ แล้วก็จะมีโบนัสเงินคูณ 3 อันเนี้ยคุ้มมาก ก็ดูจากในวิดีโอเลยจะเป็นภารกิจกระดานขาวในอู่รถ ผมเรียกว่ากระดานขาว แต่ว่าชื่อภารกิจของมันจริงๆก็คือ Robbery Contracts ก็จะเป็น ภารกิจสำหรับคนที่มีอู่แต่งรถ ซึ่งมันจะอยู่ด้านบนของอู่ก็จะเป็นกระดานขาวตามที่ผมบอก แม่งทำได้รอบละเกือบ 500,000 อ่ะ 500,000 เลยนะ ถ้าเราดูในคลิปเนี่ย ได้เยอะมากๆ เฉพาะในสัปดาห์นี้นะ อย่าลืม ก็ถ้าใครซื้ออู่มาในสัปดาห์นี้ก็อย่าลืมไปทำไอ้ภารกิจตรงนี้ด้วย ส่วนโบนัสนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นคูณ 2 ภารกิจกระดานดำในอู่แต่งรถ แล้วก็พวกไอ้ Adversary Mode ทั่วไปอย่างอันนี้ Vehicle Vendetta ก็เป็น Adversary Mode นะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แล้วก็จะมีคูณ 3 Community Series อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่น อารมณ์มันคล้ายๆกับพวก Adversary Mode พวกอะไรเงี้ย มันจะมีพวกด่านอะไรแปลกๆให้เราเล่น ก็ใครสนใจก็ลองไปหาเล่นดูได้ ก็ยังไงขอสรุปอัปเดตในสัปดาห์นี้หลักๆว่าถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่เป็นคลิปที่คลิปแรกเลยอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนอีก 1-2 เดือนอะไรเงี้ย Rockstar เขาจะอัปเดต DLC ใหญ่เข้ามาเว้ย DLC อะไรก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็เลยอัปเดตประจำสัปดาห์มันก็เลยแบบแห้งๆ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเป็นเรื่องปกติประมาณนี้นะ เพราะว่าเขารอ DLC ใหญ่เข้ามาอยู่ ถ้าใครอยากรอติดตามข่าวหรือว่าดูอัปเดตประจำสัปดาห์อะไรอย่างงี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยละกัน โอเค แล้วก็มาเข้าเรื่อง GTA 6 กันสักนิดนึงเลยนะ ที่หลายคนรอคอยก็คือมีข่าวใหญ่คุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะตอนนี้ที่ GTA 6 ใกล้จะออกแล้วเหรอ ก็อันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นข่าวจริงนะก็จากการที่เขามีการรายงานรายได้จากบริษัท Take-Two หรือว่าบริษัทแม่ของ Rockstar Rockstar ก็คือคนทำเกม GTA นั่นแหละก็เขามีการประเมินเขาเรียกอะไรรายงานรายได้อะไรประมาณนี้ผมก็จะไม่พูดศัพท์อะไรที่มันเป็นธุรกิจอะไรมากหรือว่าไม่พูดอะไรที่มันงงๆก็แล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างนี้แต่หลักๆเนี่ย บอสใหญ่ CEO ของบริษัทเนี่ย Strauss Zelnick เนี่ยเขาก็บอกว่าในอีกปี 2024 กับปี 2025 หรือว่าในอีก 1 หรือ 2 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีรายได้สูงขึ้นมากๆแล้วก็แบบสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยของบริษัทนี้ก็เป็นได้จากการที่มีเกมใหม่เปิดเผยเข้ามาในปี 2024 กับ 2025 เนี่ยนะหลายคนก็เดาไปเลยเฮ้ยแม่ง GTA 6 แน่นอน <laughs> อะไรไม่รู้เลยแต่กูเดาเป็น GTA 6 ก่อนเพราะว่าเขาใช้คำที่ใหญ่มากๆเลยก็คือบริษัทเนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมาทุกครั้งใน 2 ปีข้างหน้านี้ก็นั่นแหละมันก็เขาจะไม่พยายามพูดตรงเพราะว่าเป็นเรื่องของทางธุรกิจเรื่องของทางกฎหมายอะไรอย่างนี้มันก็นะอย่างตามที่ผมบอกจะไม่เจาะลึกอะไรมากแต่หลักๆเนี่ยเขาก็ชอบย้ำนะจากการประชุมเปิดเผยรายได้เนี่ยเขาก็ย้ำว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะมีการ ขยายเติบโตของรายได้ของบริษัทนี้อะไรก็ว่านไป จากปกติกี่พันล้านก็ไม่รู้กลายเป็น 8,000 ล้านเหรียญเลยก็คือแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเขาก็เดาไว้ก่อนเลยนะว่าเอ้ย GTA 6 เนี่ยแม่งต้องมีการเปิดเผยเปิดตัวภายในปีหน้าแน่นอน แต่หลายคนนะก็คิดไปว่าเอ้ยน่าจะวางขายปีหน้าเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่อะไรตู้นี่นั่นผมก็จะไม่ลงรายละเอียดอะไรอย่างนั้นเยอะมากหลักๆเนี่ย ผมไม่ค่อยเชื่อนะว่ามันจะวางขายปีหน้าเพราะว่าหลักๆเนี่ยอยากให้ดูเคสของเกม RDR 2 หรือว่า Red Dead Redemption ภาค 2 อันเนี้ยคือวันแรกที่ Rockstar เขาประกาศอันนี้นะประกาศเป็นครั้งแรกว่าเกมนี้จะออกมาก็จะเป็นแค่ background สีแดงอะไรเนี่ยนะไม่ได้มีบอกเลยว่าเป็นเกมอะไรแต่หลายคนก็น่าจะรู้นะว่าแม่งเป็นอารมณ์คาวบอยอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่เกมเดียวอะค่าย Rockstar ก็ต้องเป็น RDR 2 ภาคต่อเนาะ มันออกมาในปี 2016 เนี่ยโพสเนี่ยใน Twitter เขาโพสในปี 2016 เดือน October วันที่ 16 นะ ให้จำปีไว้ แล้วเกมมันออกมาจริงวันไหนครับ นี่ครับดูปีก่อนเลย 2018 ห่างกันไป 2 ปีอะจากวันที่ประกาศแล้วก็เป็นเดือน October เหมือนกันวันที่ 26 ต่างกัน 10 วันเท่านั้นเองสรุป วันแรกที่เกมประกาศนะ กับวันที่เกมออกจริงๆห่างกัน 2 ปีเพราะงั้นเนี่ยสมมติถ้าเกม GTA 6 แม่ง ประกาศปีหน้าสมมุตินะ ไม่ก็ต้องอาจจะเลื่อนไปอีก2ปีเกมมันถึงจะออกจริงๆเพราะงั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบขนาดนั้นเพราะว่าวันที่เกมออกจริงๆเนี่ยเขาต้องมีเลื่อนบ้างอะไรบ้างอย่างไอ้เซลดาภาคใหม่ที่เพิ่งออกมาเนี่ยเขาก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะกว่ามันจะออกมาให้คนได้เล่นกัน ก็ไม่ต้องกังวลไปเรื่องราคาเรื่องอะไรเงี้ยก็เก็บตังค์เถอะผมคิดว่าน่าจะ ไม่เกิน 3,000 บาทอ่ะมันน่าจะมีแบบเป็น Deluxe Edition อะไรอย่างงี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเก็บไว้เนิ่นๆอ่ะ 3,000 บาทประมาณนั้นแหละก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพราะว่าราคาเกมมัน เขาเรียกว่าเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราต้องคิดอะเพราะไงเดี๋ยวเกมมันออกมาจริงๆจะราคาเท่าไหร่คนเขาก็ซื้อกันได้อยู่ดีนะยกเว้นเราจะเป็นนักเรียนแบบยังไม่มีรายได้อะไรอย่างงี้ก็ยังไงเก็บวันละ10 บาทผมก็เชื่อว่าทันนะ <laughs> เอาจริงๆ ก็นั่นแหละไม่ต้องรีบนะยังไงเดี๋ยวเกมมันออกมาภายใน3 ปีข้างหน้าผมเดานะถึงมันจะประกาศถึงว่ามันจะประกาศวันพรุ่งนี้อีก2 ปีกว่าเกมจะออกก็นั่นแหละรอไปเถอะ นะแล้วก็ต่อมาผมให้ดูอันนี้น่าสนใจมากมีคนในกลุ่มเขาโพสต์ก็คือตอนนี้มีรัฐบาลชุดใหม่ใช่ไหมผมก็จะไม่ได้เข้าเรื่องการเมืองอะไรมากแต่หลักๆเนี่ยเขามีนโยบายจะทำให้คาสิโน พวกเขาเรียกอะไรการพนันอะไรเงี้ยมันถูกกฎหมายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็น่าสนใจว่า GTA ภาคต่อไปเนี่ยเขาอาจจะไม่แบนคาสิโนเหมือนกับ GTA ภาค 5 แล้วก็แบบน่าสนใจมากๆเลย แล้วในภาค 5 เนี่ยเขาคงจะไม่ปลดแบนอะไรอย่างงี้หรอกนะเพราะว่าถ้าใครไม่รู้เนี่ยที่มันแบนภาค 5 ก็เพราะว่า Rockstar เขาเป็นคนแบนดักรอไว้เลยไม่ใช่รัฐบาลมันแบนหรืออะไร Rockstar เขาเหมือนเคยมีปัญหากับประเทศไทยบ่อยเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้า DLC หน้ามีอะไรเกี่ยวกับคาสิโนหรืออะไรที่มันเสี่ยงผิดกฎหมายอะไรเงี้ยประเทศไทยที่โดนแบ็คลิสต์ไว้ก่อนเลยว่าต้องแบนไว้ก่อนแน่นอนเพราะงั้นเนี่ยนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า GTA ภาค 6 ภาคต่อไปเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีพวกคาสิโนพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าประเทศไทยมันทำให้ถูกกฎหมายได้ทันเกม GTA ออกGTA 6 มันออกก่อนอะไรอย่างนี้นะก็ถือว่า น่าสนใจประมาณนี้แล้วกันหลักๆข่าวก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ภายในเดือนเนี้ยภายในปีเนี้ยผมคิดว่าจะต้องมีประกาศอะไรเกี่ยวกับเกม GTA 6 ออกมาอย่างแน่นอนอันนี้ก็ไม่อยากจะ confirm เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกมมันจะออกมาในปีหน้าจริงเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มปูทางตั้งแต่ปีนี้และตั้งแต่เนิ่นๆนะยังไงถ้าเราอยากรอติดตามพวกข่าวหรือว่าพวกอะไรที่น่าสนใจเงี้ยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันเดี๋ยวยังไงมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปละ